ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จานเซียนนะครับเซียน79 Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์แนวทางตัวเลขนะครับ ซึ่งจะเป็น ทางเลือกนะครับในการจัดการเลือกซื้อเลือกหาของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 นะครับ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆ ก็ได้ออกมา 08 นะครับ เลข ก็ 2 ตัวท้ายก็ออก 80 นะครับเพื่อนๆ ซึ่งแอดก็เสียดายมากนะครับเพื่อนเกือบถูกนะครับ สำหรับแนวทาง ประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 2566 นะครับ เราก็จะมาตามต่อสูตรหลัก 10 นะครับ หลัก 10 มีอยู่ 4 สูตรนะครับเพื่อน หลัก 10 มีอยู่ 4 สูตรก็เข้าทั้งหมดทั้ง 4 สูตรนะครับ เพียงแต่ว่า หลักหน่วยของเราหลุดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้แอดก็ได้จัดทำสูตร จับทาง เลขหลักหน่วยขึ้นมา ใหม่แล้วนะครับเพื่อน ก็จะเป็นจับทาง 1 สูตรแล้วก็เป็นสูตร หลักหน่วยเลยนะครับ มาชมกันเลยนะครับเพื่อนสำหรับสูตรที่1นะครับ สูตรที่1ของเรานะครับเพื่อน นำแสนนะครับนำแสนมาบวกหมื่นนะครับ บวกด้วย110นะครับ110 110 110นะครับ5 9 6 6 1 9 5 2 3 7นะครับ นำมาบวกกัน นะครับ ก็เท่ากับ53นะครับ53นำมาบวกกับ65ได้118นะครับได้118 65นี่คือสูตรของเขานะครับ เลขสูตรของเขานะครับต้องบวกกับ65นะครับถึงจะได้คำตอบ8โอเคครับเพื่อนๆสำหรับสูตรที่1เสร็จไปแล้วนะครับได้1และ8นะครับ1แล้วก็8นะครับสำหรับสูตรที่1นะครับ สูตรที่2 590417นะครับ นำตัวเลข6ตัวทั้งหมดนะครับเพื่อนๆมาบวกกับ1นะครับ1คือเลขคงที่นะครับ51 91 01 41 11 71นะครับ บวกกัน5บวก1เป็น6 9บวก1ได้0 0บวก1ได้1 4บวก1ได้5 1บวก1ได้2 7บวก1ได้8นะครับ สูตรที่2ก็ได้6 0 1 5 2 8นะครับ สำหรับสูตรที่2สูตรที่3สูตรที่3นะครับเพื่อนๆนำรางวัลที่1มาตั้งก่อนนะครับ5 9 0 4 1 7นะครับ590417นะครับ เลขคี่ก่อนที่จะมาถึง5ก็คือ1และก็3นะครับนำ1มาบวก3นะครับ1บวก3ก็ได้4นะครับ1บวก3เท่ากับ4นะครับเพื่อนๆ4บวก5เท่ากับ9นะครับ9บวก9เท่ากับ8นะครับ8บวก0เท่ากับ8นะครับ8บวก4เท่ากับ2นะครับ2บวก1เท่ากับ3 3บวก7เท่ากับ0นะครับ0 2 3 0 2 3 4 8 9นะครับ สูตรที่3ดูไปทีละสูตรนะครับเพื่อนเดี๋ยว ได้ตัวเลขออกมาแล้ว ผมก็จะนำไปคัดตัวเด่นให้เพื่อนได้รับชมเหมือนเดิมนะครับ สำหรับสูตร หลัก10สูตรสุดท้ายนะครับคือสูตรที่4นะครับเพื่อนๆ5 9 0นะครับ แสนบวกหมื่นบวกพันนะครับ เท่ากับ4นะครับเท่ากับ4เท่ากับ4 110หน่วย110หน่วย บวกกัน เท่ากับ12นะครับก็ได้เราก็เอาแค่หลักหน่วยนะครับก็คือ2เลขหน้า3ตัวครั้งที่1นะครับ เลขหน้า3ตัวครั้งที่2 6 6 4บวกกัน เท่ากับ6 1 9 5 1บวก9บวก5เท่ากับ5 5 2 3เลขท้าย3ตัวครั้งที่1 3 7 7เลขท้าย3ตัวครั้งที่2นะครับ5 2 3 5บวก2บวก3เท่ากับ0 3 7 7 3บวก7บวก7เท่ากับ7เท่ากับ7นะครับ เราก็ได้หลัก10มา4สูตรแล้วนะครับเพื่อนๆ1 2 3 4นะครับ ได้มาทั้ง4สูตรแล้วนะครับ เราก็จะนำมาคัดตัวเด่น สูตรแรก ได้1และ8สูตรที่2 0 1 2 5 6 8สูตรที่3 0 2 3 4 8 9สูตรสุดท้าย 0 2 4 5 6 7นะครับเพื่อนๆ7 4 สูตร แล้วก็สูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับเพื่อนซึ่งจะเป็นสูตรเสริมนะครับสูตรเสริมขึ้นมานะครับ สูตรเสริมขึ้นมา สูตรเสริมขึ้นมาก็คือ92นะครับ92บวก8นี่นะครับ80นะครับก็คือ เลข ล่างนะครับ2ตัวล่างนะครับเลข2ตัวล่างนะครับ172นะครับ172 172นำ4สูตรกับ172นะครับคัดตัวเด่น ได้ หลัก10ที่0 1 2 8นะครับ0128คือหลัก10นะครับ0128คือหลัก10ของหลักหน่วยนะครับเราก็ได้หลัก10มาแล้ว นำ ทั้งหมดนะครับมาบวกกันนะครับเพื่อนๆ5บวก9บวก0บวก4บวก1บวก7นะครับ ได้26นะครับ เท่ากับ26เท่ากับ26 26นะครับ บวก8นะครับ บวก8 26บวก8บวก8บวก8ลบ0นะครับ บวก8ลบ0บวก8ลบ0 80นี่ก็คือ เลขท้าย2ตัวนะครับเพื่อนๆเลขท้าย2ตัว ได้3นะครับ ก็จะได้3เท่ากับ3นะครับ คำตอบที่จริงมันก็ได้34นะครับเพื่อนแต่เราเอาหลัก10นะครับ6 6 4 1 9 5นะครับ6 4 1 9 5เท่ากับ31 31 31บวก8ลบ0เหมือนเดิมนะครับ บวก8ลบ0ก็เท่ากับ3เท่ากับ39นะครับ เท่ากับ39เราก็เอาหลัก10เอาแต่หลัก10นะครับ5 2 3 3 7 7 5 2 3 3 17เท่ากับ27 27บวก8ลบ0เหมือนเดิม เท่ากับ35นะครับ เราก็เอาแค่3นะครับเพื่อน นำ3นะครับ3บวก3นะครับ เท่ากับ9 9คือตัวเด่นนะครับ9คือตัวเด่น อีกตัวหนึ่งก็คือ0นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ0อีกตัวหนึ่งก็คือ0แล้วก็11คือเลข2ตัวบนนะครับ11 2ตัวบนที่ออกงวดที่ออก411นะครับ มาบวกกับ17นะครับ17คืองวด วันที่16กุมภานะครับ บวกกัน เท่ากับ28นะครับ28หลักหน่วย ก็ได้4ตัว ต่อมาประกบคู่นะครับประกบคู่ ประกบคู่0 1 2 8หลัก10 0 2 8 9คือหลักหน่วยนะครับ10หน่วย ได้ ชุด16คู่นะครับจะเป็นเลข16คู่0 0 0 2 0 8 0 9 1 0 1 2 1 8 1 9 2 0 2 2 2 8 2 9 8 0 8 2 8 8แล้วก็89นะครับเพื่อนๆ89 89 16คู่ นี้นะครับเพื่อน16คู่นี้ เราจะเด่นไปที่ หน่วยนะครับ หน่วยก็คือ9นะครับตัวที่เด่นที่สุดนะครับเพื่อนๆตัวที่เด่นที่สุดนะครับ ก็จะเหลือ 4 คู่นะครับ แอดก็จะฟันให้เด่นที่สุดนะครับสำหรับ 16 คู่นี้นะครับ ก็คือ 09 19 29 89 นะครับ เด่นที่สุดนะครับ 1 มีนาคม 2566 นะครับ ชุดเต็มมีอยู่ 16 คู่นะครับ คัดเด่นนะครับ จับที่เลข 9 เป็นหลักหน่วยนะครับ ก็คือ 09 19 29 89 ขอบคุณครับ